อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทีมชาติไทย ผลงานด้านโค้ชกีฬาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เหรียญทองแดงมวยสากลสมัครเล่นกีฬาแห่งชาติครั้งที่
ยังไง
สี่สิบ ที่จังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อย
เจ้าแม่เจ้าแม่เฟซเลย
ห้าสิบสาม เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนสโมสรวอลเลย์บอล
เออ
จังหวัดอุดรธานี ครับสำหรับคุณครูยงยุทธสงคำ ปัจจุบัน ทำการสอนที่โรงเรียนบ้านโคกกระชัยกลุ่มเครือข่าย
ดีครับ
บ้านกรวดสาม โดยท่านประธานพิทยารัตนการ
ดึงเอา ไอ้แผนสองเลยดึงเอาด้วย
ครับ นักกีฬาผู้เชิญคบเพลิง ได้วิ่ง ไปที่กระถางคบเพลิงครับ พี่น้องเพื่อนครูนักกีฬาลอง หันไปทางซ้ายครับที่มีธงชาติธงเทิดพระเกียรติธงราชินี นะครับทางด้านมุมสูงนะครับดูว่าไฮไลท์ การจุดคบเพลิงวันประเพณีกีฬาวันครูปีนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร ครับ คบเพลิง จุดเลยครับปรบมือครับการแข่งขันกีฬาประเพณีวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ ถือว่าได้เริ่มขึ้นแล้วครับ โดยนักกีฬา ผู้เชิญคบเพลิงครับคุณครูยงยุทธโสมคำครับขอบคุณมากครับ เรียนเชิญนักกีฬาอาวุโสครับด้านหน้าท่านผู้อำนวยการสะอาดจากประโคนครับและก็ตัวแทน